สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการวิเคราะห์สกอร์สูงครึ่งเวลาแรก by ทีเด็ดโซน่ากันนะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เจาะลึก ท่านใดสนใจรับทัศนะ หรืออยากศึกษาเทคนิคแนวทาง อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถแอดไลน์มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ ภายในกลุ่มของเรานั้นก็ยังมีทีมงานเซียนสายสกอร์ ที่มีตัวเน้นตัวคัดในตัว วี ไอ พี ของแต่ละท่าน ให้พวกเราได้ร่วมเชียร์กันอีกด้วยนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบ กว่าท่านเลย ก็สนุกสนานและก็มีการเชียร์ตลอดกันทั้งวัน ถ้ามีตรงตามเทคนิคราคาแนวทางของกลุ่มพวกเราก็จะมอบให้กับสมาชิก ก็ใครสนใจก็แอดไลน์มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับผม ต่อไปเราไปสรุปผลตาราง วี ไอ พี รวมเซียนภายในกลุ่มนะครับผม ก็ยังถือว่าทำกำไรให้กับสมาชิกภายในกลุ่มกันมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ใครอยากจะเรียนรู้เทคนิคหรือการดูราคายังไงให้เกิดสกอร์ ก็เรียนเชิญแอดไลน์มาได้เลยนะครับผม ต่อไปเราไปฟังบทวิเคราะห์ วี ไอ พี สูงแรกประจำค่ำคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า กันเลยครับ เป็นรายการจูปิแลลีกฮอลแลนด์นะครับ เตะเวลาตีสองตรง คู่ระหว่างเดนฮาร์กพบโรดาเจซี ราคาเปิดมาที่เสมอนะครับ จ่ายน้ำให้เจ้าบ้าน ศูนย์จุดเก้าแปด จ่ายน้ำให้ทีมเยือน ศูนย์จุดแปดแปด ราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดหกสาม ถ้าเสมอจ่าย สามจุดห้าศูนย์ ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดห้าศูนย์ ก็จากราคาเปิดเสมอนะครับผม พูจ่าย สามจุดห้าศูนย์ เนี่ย เป็นราคาที่ทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะทำประตูกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม ต่อมาราคาไหลไปที่ปอปอนะครับ จ่ายน้ำให้เจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายน้ำให้ทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสองศูนย์ ก็จากราคาปอปอนะครับ พูเสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า เนี่ย เป็นราคาที่จ่ายแพงมากนะครับผม เรามองการมีประตูกันได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาเราไปดูราคาสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายน้ำให้ฝั่งสูง ศูนย์ จุดเก้าศูนย์ จ่ายน้ำให้ฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วราคาไหลก็ยังอยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า นะครับผม แต่กลับจ่ายน้ำให้ฝั่งสูงลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอง จ่ายน้ำให้ฝั่งต่ำ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ก็จากราคาสูงเต็มเวลานี่นะครับ มีโอกาสที่จะไหลไปถึง สาม ลูกเลย เรามองได้ว่าบอลคู่นี้จะมีการทำประตู สอง ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับผม ต่อมาเราไปดูผลงานของทั้งคู่ที่เจอกัน สิบ นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านชนะไป ห้า เกมนะครับ เสมอ สาม แพ้ สอง มีประตูในครึ่งเวลาแรก เก้า เกม สูงเต็มเวลาการันตีการมี สอง ประตูขึ้นไปถึง เก้า เกมนะครับ สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม มีประตูในครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม สูงเต็มเวลา เจ็ด เกม สิบ นัดหลังสุดของทีมเยือน ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ก็การันตีการมี สอง ประตูขึ้นไปถึง แปด เกมเลยนะครับ สูงเต็มเวลา แปด เกม ส่วนด้านแรงจูงใจนี่มีกันทั้งคู่นะครับผม ก็จากราคาทั้งหมดนี้นะครับ พูเสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ของบอลที่ต่อปอปอเนี่ย เป็นการสนับสนุนว่าบอลคู่นี้จะมีการทำประตูกันได้ทั้งสองฝั่งนะ จะไม่จบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แน่นอนนะครับ จะมีประตู สอง ประตูนะครับ จากเกมวันนี้แน่นอนนะครับ ไปสกอร์สูงครึ่งเวลาแรก ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำหลังทันทีที่ หนึ่งจุดห้า ลงมา ใครอยากเรียนรู้และศึกษาเทคนิคดีๆ ก็แอดไลน์มาที่ เอส โอ เอ็น เอ เจ็ดแปดเจ็ด เอส โอ เอ็น เอ เจ็ดแปดเจ็ด ทักมาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ